มีจำกัด
เด็กน้อยนี่เด็กน้อยนี่เด้
แกยังมาเมียเขาไข่เอ้ย
เป็นเด็กน้อย
พ่อแม่นี่เฮ็ดงาน
วันนี้โจทานฝานมะละกอนะคะทุกคน
อยู่กับเมีย
ชั่วสิหาได้เนาะ
สิตำบักหุ่งสู่หมู่กิน
บ่แปลกที่เด้เราบ่มีเมียเราต้องการหาผู้หญิงที่ลูก
โอ้เฮ็ดเป็นอีหลี
บ่ได้คิดว่าเขาสิ
ไปพ่อไปพ่อ
บังเอิญไปไปไปตรงสเปคพอดี
นะ ไปพ่อไปพ่อนั่น
แต่ทำงานอยู่ปัจจุบัน
มันก็ไปเที่ยวพอกัน
เล่งเราเล่งเรา
โอ้
แต่เราสังเกตของเราก็
เสร็จแล้ว
ตัดสินใจบ่ทันได้มีหยังกัน
เอา
เราก็มาหาซุมื้อซุมื้อซื้อซองมาลัยให้ซื้อให้หมูให้เราไปซอยหมู่เฮ็ดงานแล้วบัดทีนี้มักลองมาขอ
เออคือว่าจองคิวยาวเลย
ก็บอกแล้วพ่อแม่เพิ่นว่ามาหาเรามาหาเรากันเลิกซะเลิกทำงานเข้าไปอยู่กับ
โอเค
เออแต่สมัยเธอต้องเลี้ยงลูกช่วยฉันมีวิชาที่
อืม
โอเค ไม่ปิด
ฮะ
อืม โอเคแล้ว เอาปิดดีๆให้เราอืมหัวใส่ เมียปลาปลาร้ามาให้
เออไป
เดี๋ยวผัวคุกบอกก่อนผัว
มะนาว
ไอ้ลุง
ตำพริกก่อน
ไอ้ลุงพอดีไอ้ธวัชไส้ไปนะมันจะขออันสุอันอันกฤษดาไส้ไปนะเหมือนธวัชไส้หรอก
เอาไปนั่งสิ
อันนั้นฮะ
เอาใส่กับไป
อันธวัชไส้แม่นลูกไส้แกมันเป็นร้านสอมนะมันเป็นขออันขออันนั้นไปนะเหมือนกฤษดาไส้ไปนะเหมือนไหมเป็นสร้างสอมเหมือนกันนะ
เริ่มบรรเลงแล้วนะครับ
ไอ้น้องมันคนข้อเดียวกันได้เว้ยว่าไอ้แต่ว่าของมัน
เอาใส่กระเทียมบ่
เย็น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 เป็นไรแกไปจะได้ตำรวจนอกเครื่องแบบเนาะนี่จะตำรวจที่งานนอกเครื่องแบบหมดเนาะ
นี่เบอร์บักหน้ามาแบ่งเอาดิ
เออสับเยอะหน่อย
มันมีในเด้บอกเนี่ย
เอ็กซ์
อ่า
คือมาหาว่าถูกงามเลยเสื้อเปล่า
โจทานตำส้มตำนะคะ
เฮ้
เมียหิว
ไต่เอาบ่
บ่แล้วก็ไปตัดปามมาดิ
ไม่ป้าปามบ่
เออรถแล่นมันก็ไต่หยาบหยาบขึ้นมาน้ำปลาหยาย่างไปก็ไต่สวดสวดขึ้นมาก็
ประกอบเป็นตาหอมเนาะ
น้ำลายแตกเห็นมะกอก
เก็บเอาเก็บเอา
อืม
อะ
อืมมันแซ่บบ่ใส่จักหน่อยนี่
มันสม
เอากระปูมาใส่
นั่นล่ะ
เอาแต่ปูไตติดอะนะ
มา กระปูอันนั้นบ่แม่นปูดองเด้เพิ่นสิมากินกับ
ใส่นี่แหละไม่ได้ดองเด้ กินสดด้วยนี่
เต
อืม
ตำใส่ปะ
บ้านปูดอง
ชิม
ตำใส่ปะ
นี่อะไร
อืม
มะกอก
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 นี่อะไร
เออ
มะกอก
มะกอก
ผลไม้
ผลไม้ผล
อืม same like same like
ไม้
ชิมแล้ว
lemon
อ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยว เออ
Yeah.
same like lemon
Orange orange
อะไรอยู่เพื่อปลาที่ไม่ได้ปลา
ค่อยหอมเอาโขกโขกก่อนค่ะ
อุ้ย หอมบักนาวแล้ว
อืมผักก็มีเด้ออยู่นี่
Must
เออคุกคุกเปิด mix mix all together
แก๊สถ้วยนี่เนาะ
ไอ้บ้าน
ล้างเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวสิเบียร์เอาเอาล้างแล้วเอาล้างน้ำเย็นมาดิฮะ
ไอ้บ้าน ไอ้ว่าเปล่าเปล่า ลุงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
กับอีปูน้อยค่ะ
เปล่าสิมาเปล่าแต่น้องมาเลย
คุณ นอกน้ำเย็นน้ำเย็นบ่
แม่นบ่
ว่า
อึดบ่อยาก
ขึ้นปอก
ซื้อน้ำแข็งมา
บ้านน้ำป่ามีผู้เดียวเท่านั้นนครเซ่หนูได้ว่าสิ
เป็นจะไม่ใช่เอาปลาร้าใส่ปลาร้าใส่ปลาร้า
เยอะๆนิดหน่อย
นิดหน่อยเฟิร์ส
มินิ
อืมเอาใส่ลงไป อีก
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 ครับพี่
อืม อีก again ก่อน แต่ว่าปลาแดกนี่เข้มเด้อ
Again.
แม่นบ่
อืม เข้มปิ้นลิ้นแหม
เออเออนั่นแหละโอเค
Okay.
มันจังสีนัว
อืมอูมามิ
เอาตำไปก่อนทำเสือเธอ
หืม
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะจ๊ะ
เนี่ย
หืม
โคกนี่ละสุดเด็ด้
โอ
โอ้น้ำลายฉันไหล
น้ำลายกลิ่นหอม
งามเสือป่าแจ้งเลย
อ้ามันไหลนี่ได้ยิป่าป่ามันจะได้ไปยำบ่
ซิมไหม
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
นั่นย่างไป
ใช่ละโทรศัพท์
ไกลโคกๆคุณเลยพี่
เออซิม เป็นจังได
แล้วไปยำเอาจำปีพี่เด้ประมาณทางสีหนึงนี่แหละ
เอาตำไหมยังไม่ทันทาย
เป็นจังไดแซ่บไป
เป็ด
เผ็ด
อืม
ใส่ซิมเบิ่งก่อน
เนี่ยอยู่กันเลยก็กระปูน้อยโอเคเลย
มะละกอ
ไม่เปรี้ยว
อันนี้อีก
อีก
อืม
เอา
บ่ทันนัว
เออ ไม่มีเค็ม
เออบ่มีเค็ม
บ่มีเค็ม
พอพอดีเลยบัดนี้
โจทานตำส้มตำถ่ายให้มาม่าดูก่อน โอ้มาม่าอยู่สิ
เนี่ย
โจนาธานคุกส้มตำพัทยาปอกปอกแซ่บบ่ผัวแซ่บบ่
เนี่ย
แป๊บหนึ่งบ่แซ่บแป๊บ
แซ่บ
โอ้ย
หนึ่ง
บ่ทันแซ่บเอาซิมซิม
ปลาแดกหน่อยโพด
ถ่ายให้แม่นั่งเบิ่ง
นัวแล้วบัดนี้
พอแล้ว
นัวแล้วบัดนี้
โอ้ยสีฟ้านบอกคุ้งใส่อีกแหม
บ่เอาโคกนี่ก่อน
เป็ดแหม
โอเคไหม
เฮ็ดบ่
นัวไป
โอเค
เออ
เออ
ไหน
ไหนฉันจิ้มดู
very good
อืม
เออ
อืมมันแซ่บน้ำหมกขวบอืมโอ้เผ็ด
อืม เอาออกเลยย่ายโคกนี่
เอาบอก
ผ่านแล้วบ่
จังต่ำไหม
แซ่บเผ็ด
จานจานที่ได้จาน
เอาจานมาแซ่บ
Are you sure?
อืม
เออได้พาโจท่านกินกับปูดิ
อืม
เผ็ดบ่ปู
นี่
this อันนี้เผ็ด
กระปูภาษาอังกฤษว่าไงเฮ้ย
อันนี้บ่เผ็ด
โคกจากแอฟริกาพุ่นเด้นี่นะ กับส้มตำ
เฮ้ยเนอะ Medium
อันนี้เยี่ยม
Medium
เอาจานนี้ไปก่อน จานนี้พิเศษ
กินอะไร
เนี่ยเนี่ย
เผ็ด
นี่กินกับส้มตำนี่
นี่
สอนมาสอนมาลูก
มาความในในงานความใน
ฮะ
อืม
ถึงเขาทายคนเข้าใจหามันนี่มันนี่
เออนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่าน
ครับ
เจ็บ
คักคักคัก
เดี๋ยวท่าน
ไปไปท่ายที่อีกลูก
แล้วว่าเพชรพวกนี้
เดี๋ยวท่าน
เห็ดตัวนึกว่าต่ำเต็มข้อคุณ อ่ะ
Why you กิน
อืม
นี่เนี่ย
กินเออ
เอามา try
กินกับส้มตำ
นี่มา try
เนี่ย
เฮ็ดโพดแล้ว
ป้าหน่อยมาตำโคกนี่นะ
มันเอาไปตัดมันเอาไปตัด
เออ
อะ
ไปตำโคก
สอนโจท่านกิน
ไปที่ฟัง
ไปทานตำไม่บ่ะ
อ่า
อืม
กินส้มตำกับอีปูน้อยบัดนี้
นำ
อันโคกนั่นเพิ่น
ว่ากินเป็นไว้
นี่
เพิ่นจะ
วะ
เนี่ย
นำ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 
ไม่ไม่เจ็บ
มันจะไม่แบบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่า
บ่เจ็บ ย่านมันน่ะนั่น
อืม
ย่านมันปักปาก
โอเคไหม
บ่ละบ่นอนบ่
อร่อยอร่อยดี
แซ่บอยู่นะ
ว้ายมันเผ็ดแล้วอยู่ในโคกจะใส่บอกพริกเผ็ดคือหยังนี่ย่ำเบิดหน่วยนี่
อืม สุดยอดเลย
โอเคโอเค
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคสุดยอด
โอ้
ว่าบักเกอเล่นไปหาซื้อบ่ได้เด้
โอ้ย